สืบสานประเพณีไดยะขอบเขตไตมาการจำพันษาบุญเข้าซากหรือว่าบุญเดือนสิปแมนปางบุญหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถ้าจะไล่เลี้ยงตามลำดับาศาสนาพิธีในการปฏิบัติธรรมได้แก่บุญเข้าพรรษาบุญเข้าประดับดินบุญเข้าซากและบุญออกพรนษาเฉพาะบุญเข้าซากหรือว่าบุญเดือนสิบ กอนาบาเป็นปางบุญใหญ่อีกปางบุญหนึ่งและมีความสำคัญต่อการทานเป็นอย่างยิ่งตามความเสื่อถือในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาญาติโกวงศาที่ลวงลับไปแล้วให้มาบาอเอเข้านำโฆษณอาหารเครื่องใส้ของสอยต่างๆดังขั้นตนปฏิบัติธรรมดังนี้มือออกใหม่สิสีคำ หางหากระเกียมวัตถุไทยนทานต่างๆนับตเตหโฮข้าวต้มข้าวนมและแตงเครื่องข้าวสาบใส่กลวยก็ดีหรือหางใส่ผักข่าก็แล้วแต่เป็นองค์ประกอบสําคัญทั้งเป็นจุดพิเศษของศาสนาพิธีบุญข้าวสาบโดยเฉพาะบรรดาเครื่องคขามมากกอกยาเมี่ยงมากไม้คั้นทุรสาเข้าป่าอาหารเครื่องปลูกของฟัง กวยอ้อยคาขิงทั้งหลายเหล่านั้นก็เปรียบเหมือนปัจจัย่ซีนั่นเองที่พุทธศาสนิกนทั้งหลายผู้ทิศหาญาติพี่น้องผู้ที่ลงลับไปแล้วได้มียูมีกนิ่นโบอึยให้ยากเหมือนกับโลกมนุษย์ดังนั้นการห้างหาก็ะเกี่ยมบุญเข้าซากจิงพิธีพิธันในการจัดแจงแตงใสถ้าเป็นพาเข้าประเภทอาหารก็ให้ครบสิบเนือง คำมากกอกยาหรือองค์ประกอบอื่นๆก็ให้ครบอย่างละสิบตามเฮ็ดของบุญเดือนสิบนั่นเองทรงไปหาผู้ล้มหายใจไปก้อนเดกไปหาเจ้ากรรมนายเว้นไว้จองกรรมจองเว้นกันสรงไปหาอย่ายพ่อพระขาวอย่ายพ่อดาวบุตรหลวงพ่อมันหลวงพ่อเหนียวหลวงพ่อคงหลวงพ่อบุญพระสง ทางี้ยพอแล้สีตะไบมาไล่ดีโกดีโรดดีโรดแทงดินแทงหญ้าแทงฟ้าแทงฝนแทงลมจังแรยงแทงรูปจังน้ำเห็นโลเห็นโลเป็นซิซ้ำนะเพิ่นโลเพิ่นนั้นทำมาดิก็พอทัตตาลชาลชามาลาตอะไรนั่นเพิ่นแทงเฮานี่ลงมาเกิดเพิ่นเป็นกรุงคุนซีก็เดือนสิเพลงเลยแม่นนั่นห่อข้าวสลากคือว่าห่อข้าวสลากนี่ห่อเท่านี้ฮั่นแม่น เธอแล้วเนี่ยเพิ่นปล่อยมาเบิดห่อเข้าสลากนี่แหละมันข้างที่สองนี่เพิน่นเพิ่นผู้ใดบาปหนาเพิ่นบอกให้มาเพิ่นย่านล,ลักหนีไปเกิดเลยเพิ่นจังว่าให้เขียนสากใส่หมายสลากไว้ว่าเป็นคันว่าแก้งอะไรเป็นเป็นห่อเข้าฝากยังได้เห็ดสลากใส่ฝากไปห้าให้ผู้อยู่พุ้นผู้อยู่ตกทุกได้ยาก แล้วก็ผู้มามนแล้วให้ฝากไปหาผพ้ฝากกับฝากด้วยสินธรรมาแล้วฝากไปให้เพื่อนเอาศาสนา,าลูกของหลานของพี่ของน้องดูดีแี่งน้ำกันเด้อล่ะเีอปรงามเอาลุงลุงมาใกล้ใหญ่ตอนเศร้าของมื้อเพลงสิบห้าคำเดือนสิบพุทธศาสนิกชะนทั้งหลายต่างโกได้มาเต้าโฮมกันที่อารามวัดบ้านของตนเพื่อปฏิบัติธรรมไหวพระฮับศีล เคนถวายปัจจัยไทยยทานตามฮิตคของประเพณีจุดพิเศษของศาสนาพิธีบุญเข้าสากที่แตกต่างจากบุญประเพณีอื่นๆโกาเมนการเขียนสลากเนบไซพาเข่าหรือเนบไสกลวยตามความเสื่อเพื่อทานหาพี่น้องที่ลวงลับไปแล้ว โดยประกอบพิธีกรรมทางธรรมน้ำเอาปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้นไปสู่เจ้ากรรมนายเวรทางมวลเนื้อในของสลากทีเขียนโดยส่วนลายโกเมนลายสื่อของญาติพี่น้องที่ลวงหลับไปแล้วจากนั้นก็เขียนสื่อของผููไหาทานใส่ส่วนอาหารหวานข้าวที่แตงใส่ผักข้าวนั้น,นแมนเลวเตสธาทั้งหลายหมักอาหารอย่างใดเป็นพิเศษ ก็ปรุงแต่งได้ตามใจสำคัญแมนต้องถือกับหลุดนิยมของญาติพี่น้องของตนผู้ที่ล่วงลบไปหรือจะแต่งอย่างเพิ่มเติมแนวแซ่บๆนัวๆก็คืออาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์และมีเครื่องปูกของฟังก็จัดแจงแตงใส่สำหรับเครื่องปูกของฟังได้แก่หัวสิไคลำอ้อยหัวขิงหัวคาและอื่นๆเหล่านี้เป็นต้น การสืบสานบุญข้าวซากพิธีกรรมบางท้องถิ่นก็อาจมีความแตกต่างกันเล็กๆในน้อยตามสภาพจุพิเศษที่เคยจัดตั้งปฏิบัติผ่านมาในนี้พิธีกรรมเวนพระข้าบูชาสีพาอุปโลกสลากการแตงพระข้าปล่อยเมนโบคอยพบเห็นปานใดโดยส่วนหาายเมนแตงพระข้าธรรมดาแบบทั่วๆไปซึ่งพระข้าธรรมดาก็หมายถึง อาหารที่แตงมานั่นเมนถวายทั้งมดส่วนถ่วยบวงพราเขา่าโบได้ถวายส่วนพราเข่าปล่อยหมายว่าอาหารบวานขาวถ่วยบวงรวมถึงพราเข่าที่แตงนั่นเมนเคนถวายทั้งหมดเลยซึ่งเจ้าสทาโกจะเขียนใส่สลากว่าพราเข่าปล่อยพราเข่าปล่อยถ่าเบาแล้วโกเหมือนกับการแตงพระเข่าทิพนั่นเองมุนเหตุของบุญข่าซาก ทำรรมบทกาวไว้วายังมีตระกูลห่งมีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายกำพร,ร้าพอเมื่อยายก้านาบานก็ได้แต่งงานกับหญิงทีเมมันหมายมาแต่น้อยแต่ด้วยการอยูก่กินมาได้หลายปีอันสืบเนื่องมาจากเมียเป็นมันจึงเป็นสาเหตุต้องได้แต่งงานตื่มอีกผู้ที่สองจึงจะเป็นทีพออกพอใจของผู้เป็นเมที่อยากได้หลานมาสืบมูล เมื่อมีเมียสองคนคือดังกล่าวผู้เป็นเมียหลวงทีโบสามารถมีลูกได้น้ำเพ่นก็เกิดมีแนวคิดอิศะโลบมากโลกพาอยากได้มูมลมรดกเป็นเพียงผู้เดียวจึงวางเพนอุบายวางปองให้ทำลายด้วยวิธีการวางยาเมียน้อยทีถือพามานันสองข้างสองหนเป็นผลสำเร็จเมื่อเมียน้อยถือพาคราวที่สาม ที่ผู้ทันขนอุบายดังกล่าวจึงลักหนีไปอาศัยอยู่น้ำพีนองเพื่อความปลอดภัยแต่ด้วยความพยาบาทเมียหลวงโกยังดำเนินแผนเกา่าจึงได้วางยาตึงอีกแต่คราวนี้อาการสาหัสย่นถือพามานเก่ดิบยาโปสามารถขับไล่เด็กออกจากคันไดแต่มีผลกระทุกโดสุขภาพเม่ในที่สุด ก็ได้สร้างเสียและสาบแสงผูกเวนไว้กับเมียหลวงโกนจะเสียสีวิตวาถ้าเกิดในชาติน้าก็ขอให้เป็นยญกคินีเพื่อมาคาบกินเมียหลวงและลูกพร้อมกันให้สะสมเท่าที่ได้กระทำกับตนในชาติเดียวกันจากนั้นมาการจองเวนในเตระศาส จึงได้เกิดอุบาตกันบอสิ้นสุดยนความสาบแสงคือดังกล่าวถ้าเกิดเป็นสัตว์ก็ให้เกิดในตะกูลสัตว์เป็นที่เก่งขามต่อกันดังที่บรรดาทฐานอาจเคยได้ยินในเรื่องต่างๆเป็นต้นโกเมนแมวกับโนโจนโฟนกับมมเฮาเสือเหลืองกับพวงและอื่นๆดังนั้นอาน,นิสงในการทำบุญเข้าสาบในควมหมายหนึ่งโกเมน เป็นผู้บริสุทธิ์ผู้พองบอมีเวนกรรมนั่นเองภายหลังตักบาตรหยาดน้ำแล้วโกทำพิธีกรรมต่างๆตามลำดับโดยเริ่มจากเวนพระเข่าสีพาสำหรับพระพุทธพระธรรมพระโพพระธาตุ จากนั้นก็สืบต่อเว้นหอเข่าหรือว่ากวยเครื่องทานต่างๆสนั้นหอเข่าและกวยทั้งหมดเมนนำมาวางไว้ต้นหน้าพระพิุสุงเพื่อทำพิธีสูตรตามขั้นตอนซึ่งในเบื้องต้นทำพิธีเว้นสลากเป่ากนหรือว่าอุปโลกสลากเป่าจำนวนสลากทั้งหลายเหล่านั้นเมนได้ยิบเอานำพระเข่าเตลพามาใส่ในบาตรซึ่งค้ามหมายทางธรรม ในการอุปโลกสลากเปาโากเมนเป็นการครอบเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงรับผู้วาหอเข่าเละกลวยเครื่องทั้งหลายเหล่านี้ได้เค้นถวายเป็นการกุศลทั้งหมดเมื่อหับผู้เลวโกจงลงมาห่วมพิธีกรรมนำฝูงคาด้วยภายหลังทำพิธีเว้นสลากเปาเลวโกน้ำสลากดังกล่าวไปย้ายให้เจ้าศรัทธาทั้งหลาย นำไปใส่้าเข่าของตนเพื่อสืบต่ออุปโลกสลากเถ้อที่สงหรือเอินว่าอุปโลก้าเขา่าซึ่งเบลานี้าเข่าทั้งม,มุดเมนทานเสลียใส่พระภิกขุสงฆ์ให้เสมอกันถ้า้าเข่าที่เกินจากการเสลียแเมนถวายให้อาจารย์ใหญ่ซึ่งค้ามเสมอภาพดังกล่าวโบเพียงเตหรน้าเข้าให้เสมอกันเท่านั้น มเมเตาการนางปฏิบัติธรรมก็ให้นางเพียงกันโดยโบยจำเนกว่าอาจารย์ใหญ่หรือครูบาและจัวน้อยทางด้านหน้าเม่นเอาเสื้อมาเน่งให้ซื่อส่วนทางข้างก็เอาไม้ลามาบัดเทกระยะให้เสมอกันอีกด้วยเป็นการปฏิบัติต,ตามอัคคระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าปฏิบัติต,ตามวินัยสงฆ์ทีกาวไว้นั่นเอง พิธีกรรมการจัดพระเข่าสากพระเข่าเวนโอเข่าสลากเมนขั้นต่อนหนึ่งในเรื่องธรรมบทตรกาวไว้บาในสมัยพุทธกาลขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่นั้นได้มีเหตุการณ์ผัวเมียลูกน้อยได้มาอาศัยภัเพิงยอนยักษินีได้จับกินลูกนางกุลธิดาสองคนมาแล้วและในเทอือที่สามโกมาไลัจับกินเติมอีก ในขณะนี้พวกขน้อยจึงเลนตายหาทิพเพิงเหตุการณ์ทั้งมดที่กาบทูนนั่นพระพุทธเจ้าได้ลิงเห็นว่าเป็นการสืบเนืองมาจากการจองเวรซึ่งกันและกันในาัาตโกนที่ก่ามาแล้วระหว่างเมียหลวงและเมียน้อยที่ยังจองเวรกันบ่สิ้นสุดเมื่อเป็นเ้นนั่นพระพุทธเจ้าก็เลยทงแสดงโทษของการผูกพยาบาท ในการจองเวนโดยมีใจความกาวาเวนบรงับด้วยการจองเวนถ้าบอเซนนั้นก็จะเป็นเวนกันอยู่บเแล้วและควรได้ยุติความพยาบาทจองเวนกัน mm hmm. เมื่อพระพุทธเจ้ากลาวเตือนแล้ว mm hmm. ก็ได้สร้งไห้นางยักขินีที่โหดหายนั้นกลายมาเป็นผู้ใจดีหับไสมนุษย์ในซาตนซาตนาจึงจะเกิดเป็นมนุษย์ โดยให้นางกุลธิดาจงเอานางยักษินีไปเลี้ยงอยู่แห่งใดก็ได้ให้เป็นที่พอใจแต่ด้วยความต้องการของนางยักษินีที่มักอยู่หัวให้ไปนาซึ่งเป็นสถานที่ปลอดโปร่งและเย็นดีนางกุลธิดาก็เลยพาไปอาศัยอยู่ที่นั่นและก็ได้บัวรบัดเป็นอย่างดีซึ่งในเวลาต่อมาการจองเวรซึ่งกันและกันก็สิ้นสุด มีแตกการช่วยเหลืออีดูกูนาจิงพาให้นางกุลธิดาที่อยู่ในโลกมนุษย์หังมีดีไดในการปลูกพืชผลเพราะนางยักคินีที่กลายเป็นผีตาแหกได้มาบอกกล่าวเป่าเตือนเกี่ยวกับกลิ่นฝ้าอากาศในเต่ละปีควรปลูกพืชอันใดจึงเหมาะสม,าามด้วยปุญ <มะ S 1> คุณคือดังกล่าวนางกุลธิดา,าก็ได้นำเอาเข่าของต่าง ทำบุญหานางยักษินีหรือว่าผีตาแหกเป็นประจำและถวายเป็นสลากมือละเบ็ดเถื่อดังนั้นกุกปายสาเหตุของบุญเข้าสลากก็มาจากต้นกําเนิดในธรรมบทที่กล่าวมานั่นและและการทําบุญเข้าสลากในครั้งนี้ ก็ขอให้ออกตุนยัตยนมเจ้ามูลสัทธาทั้งหลายก็จุงหังมีดีใดเหมือนกับนางคุรธิดานันเธอการประกอบส่วนวัตถุทานต่างๆเปมนส่วนห่วหนึ่งที่สำคัญในการส่งเสริมวัฒนธรรมก็คือวัดวาศาสนาให้มีควมพงเพองเรืองเรื่มวัตถุสิ่งของรวมถึงเงินคำกํแแกว ก็ได้มีการหมุนเวียนตามการปฏิสังขรณ์ในขั้นตอนที่เหมาะสมและเกิดผลสำเร็จดังที่ปัถนา